เมื่อกล่าวถึงการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เราจะต้องมองย้อนไปถึงกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากราชธานีของชาวสยามนามกรุงศรีอยุธยานั้น ยิ่งใหญ่เรืองรองด้วยภูมิปัญญา ศิลปะและวัฒนธรรม ที่สั่งสมมายาวนานถึง 417 ปี จึงเป็นต้นแบบที่สำคัญให้การสร้างราชธานีใหม่ในยุคต่อมา ได้สืบสานความเจริญรุ่งเรืองในแทบทุกด้าน เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ณเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร อันเป็นเมืองปราการหน้าด่านสำคัญใกล้ปากแม่น้ำเจ้าพระยามาแต่เดิมนั้น ก็ได้สืบทอดรูปแบบสังคมและวัฒนธรรมอันดีงามของกรุงศรีอยุธยามาอย่างต่อเนื่องตลอดรัชสมัยของพระองค์ แม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้นเพียง 15 ปี ครั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงสถาปนาราชธานีใหม่ ภาพแห่งความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาในอดีต จึงได้สะท้อนให้ปรากฏแจ่มชัดยิ่งขึ้นอีกครั้งเพื่อประโยชน์สุขของปวงพระสกนิกรเป็นที่ตั้ง พระองค์ทรงมุ่งหมายจะสถาปนาราชธานีใหม่ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางการปกครองและการค้าอันสำคัญ ยิ่งใหญ่ทัดเทียมกรุงศรีอยุธยาในอดีตให้จงได้ ด้วยทรงพระปรีชาในตำราพิชัยสงคราม จึงทรงเล็งเห็นว่า เนื้อที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นชัยภูมิที่เหมาะสม เนื่องจากพื้นที่มีลักษณะเป็นหัวแหลม โอบด้วยลำน้ำถึง3ด้าน อีกทั้งนอกคูเมืองด้านตะวันออกยังเป็นทะเลตม ซึ่งหากขุดคลองเพิ่มขึ้นอีกก็จะป้องกันพระนครได้เป็นอย่างดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายราชธานีจากฝั่งตะวันตกมาสู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาณวันอาทิตย์ที่ 21 เดือน 6 ขึ้น 10 ค่ำ พุทธศักราช 2325 เวลาย่ำรุ่งแล้ว 54 นาที ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีประดิษฐานเสาหลักเมืองสำหรับพระนครเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นจึงเริ่มสร้างพระบรมมหาราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมกับขุดคูคลอง ขุดรากก่อกำแพงพระนคร และสร้างป้อมปราการ การวางตำแหน่งที่ตั้งของวังต่างๆ จัดเรียงรายให้มีชัยภูมิแบบนาคนาม ต้องตามตำราพิชัยสงครามสมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเคร่งครัด พร้อมกันนั้นทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และรื้อฟื้นวรรณกรรมอันเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของชาติ เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และบำรุงขวัญให้แก่ราษฎรทั้งปวง